สวัสดีครับ ผมชื่อนายยุทธนาซุยโล้น นักศึกษา สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักของฟิสิกส์จากจักรยานล้อเดียว เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ครูจะพานักเรียนเรียนรู้หลักของฟิสิกส์จากสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนกันนะครับ
สิ่งที่อยู่รอบตัวคืออะไรครับครู อยากรู้จังเลยครับ
มันก็คือ จักรยานล้อเดียวยังไงล่ะ
ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาละนักเรียนพร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไป ชมกันเลย นักเรียนรู้ไหมครับว่า แรงคืออะไร
คือวัตถุที่อยู่นิ่ง หลังเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ
วัตถุที่เคลื่อนที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นหรือช้าลงครับ
เปรียบเทียบระหว่างพื้นที่ผิวสัมผัส ทางเรียบกับทางขรุขระ โดยทางเรียบ จะไม่เกิดแรงเสียดทาน ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ส่วน ทางที่เป็นทางขรุขระ จะเกิดแรงต้านทำให้วัตถุ เคลื่อนที่ได้ช้ากว่าที่เราปั่นจักรยานไปในทางเรียบ นักเรียนรู้ไหมครับว่า การที่นักเรียนปั่นจักรยานล้อเดียว ไปในถนน ที่เป็นทางลาดชัน กับพื้นราบ มีการออกแรงปั่นเท่ากัน ทางไหนจะสามารถ ปั่นไปได้เร็วกว่ากัน
ทางราบค่ะคุณครู
ทางลาดชันครับคุณครู
การที่นักเรียนปั่นจักรยานล้อเดียว ในถนนที่เป็นทางลาดชันและทางราบ โดยนักเรียน ออกแรงปั่นเท่ากัน โดยในทางราบ จะปั่นได้เร็วกว่าทางลาดชัน เพราะ ทางลาดชันจะมีแรงต้าน ที่ทำให้วัตถุ หรือจักรยานล้อเดียวเคลื่อนที่ได้ช้าลง ในขณะที่ เราปั่นจักรยาน โดยมีการออกแรงปั่นเท่ากัน ในทางราบ ปั่นได้เร็วกว่าทางลาดชัน นักเรียนรู้ไหมว่าการปั่นจักรยานที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ของล้อที่มีขนาดใหญ่กับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ของล้อที่มีขนาดเล็ก โดยออกแรงปั่นเท่ากัน ขนาดใด ที่ทำให้จักรยาน ล้อเดียวเคลื่อนที่ได้เร็วกว่ากัน
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ขนาดใหญ่ค่ะคุณครู
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่มีขนาดเล็กครับคุณครู
การที่นักเรียนปั่นจักรยานล้อเดียว บนพื้นถนน โดยที่ใช้ขนาดของล้อ ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ของล้อใหญ่ จะทำให้ นักเรียนปั่นจักรยานล้อเดียว ได้เร็วกว่าการที่นักเรียนปั่นจักรยานล้อเดียว ที่เส้นผ่านศูนย์กลางขนาดล้อเล็ก โดยมีการออกแรงปั่นเท่ากัน เพราะเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อขนาดใหญ่ มีการเคลื่อนที่ หมุนของล้อ ไปได้ไกลกว่า เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อที่มีขนาดเล็ก แล้วถ้าเส้นผ่านศูนย์กลาง ของล้อจักรยานล้อเดียว มีขนาดเท่ากัน แล้วล้อที่มีขนาดยางใหญ่ กับขนาดเล็ก ล้อขนาดใด จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่ากัน
ขนาดยางที่ใหญ่ค่ะคุณครู
ขนาดยางที่เล็กครับคุณครู
ขนาดของล้อมีผลต่อการเคลื่อนที่ ของจักรยานล้อเดียว ซึ่งขนาดยางที่เล็ก จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าขนาดยางที่มีขนาดใหญ่กว่า เพราะ ขนาดยางของล้อ ที่ใหญ่ จะมีพื้นที่สัมผัสกับถนน มากกว่า ขนาดยางของล้อที่มีขนาดเล็ก เพราะพื้นผิวของยางที่ใหญ่ จะมีการสัมผัสกับถนน มากกว่า จึงทำให้เกิดแรงต้านมาก จึงเคลื่อนที่ได้ช้า กว่าขนาดยางของล้อที่มีขนาดเล็ก การที่เรา สามารถทรงตัวได้ บนจักรยานล้อเดียว จะต้องอาศัย ทั้งทักษะ และการฝึกซ้อมอยู่เสมอ เพราะถ้าขาดทักษะที่ดี จะทำให้การทรงตัว บนรถจักรยานล้อเดียวนั้น เป็นไปได้ยาก และล้ม ซึ่งการล้มก็จะเป็นผลมาจาก แรงโน้มถ่วงนั่นเอง
สำหรับสื่อการสอนเรื่องหลักฟิสิกส์กับจักรยานล้อเดียวนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้นักเรียนนะครับมีความรู้นะครับเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับหลักฟิสิกส์ทั่วไปนะครับน่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนที่ได้ ศึกษานะครับ